สำหรับเรื่องของหลักการประกอบอาหารนะคะในอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้แล้วก็ต้องศึกษาไว้นะคะนั่นก็คือในเรื่องของการตัดหั่นแต่งนะคะไม่ว่าจะเป็นผักแล้วก็ผลไม้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีชื่อเรียกแล้วก็มีลักษณะการหั่นที่เป็นมาตรฐานนะคะดังนั้นเรามาดูกันว่าในการหั่นแต่ละแบบเนี่ยเขาเรียกอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็มีวิธีการหรือว่ามีเทคนิคในการหั่นยังไงนะคะซึ่งในเรื่องของรูปแบบการหั่นเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นการหั่นได้หลายๆแบบนะคะอย่างที่เราเคยพบเห็นเนี่ยอาจจะหั่นเป็นแท่งก็ได้นะคะหรือหั่นเป็นแท่งหั่นเป็นเส้นหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าหรือว่าอาจจะหั่นเป็นแผ่นนะคะต่างๆเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันนะคะตัวนี้ก็คือจะเรียกว่าเป็นการหั่นเป็นแท่งแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ การหั่นเป็นแท่ง อันแรกเลยนะคะเราเรียกว่าจูเลียนนะคะซึ่งภาษาอังกฤษก็ สะกดแบบในภาพนะคะก็คือจูเลียนนะคะมีขนาดนะคะขนาดของตัวจูเลียนเนี่ยลักษณะของเขาจะเป็นเส้นนะคะแต่ไม่ถึงกับฝอยนะคะก็คือจะมีขนาดอยู่ที่3มิลนะคะ3มิลลิเมตรนะคะคูณ3มิลลิเมตรแล้วก็ความยาวของเขาเนี่ยคือจะ5เซนนะคะสำหรับใครที่ฝึกหั่น แรกๆเนี่ยก็ควรที่จะใช้ไม้บรรทัดนะคะเป็นตัววัดว่า3มิลลิเมตรเนี่ยมันอยู่ประมาณไหนนะคะเราจะมีความชำนาญแล้วก็ถึงจะเริ่มหั่นแบบไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดในการวัดเนี่ยได้ในครั้งต่อๆไปนะคะแต่สำหรับผู้ที่เริ่มฝึกหัดเนี่ยก็ควรที่จะใช้ตัวไม้บรรทัดนะคะมาเป็นตัวช่วยวัดก่อนว่า3มิลลิเมตรเนี่ยมันอยู่ประมาณไหนนะคะแต่ส่วนมากเนี่ยความยาวก็คือจะมีความใกล้เคียงกันนะคะก็คือ5เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ถัดไปนะคะตัวที่2ก็คือจะ มีขนาดที่จะใหญ่กว่าตัวจูเลียนนะคะก็เรียกว่าบาโตเน่นะคะตัวบาโตเน่เนี่ยก็คือจะมีขนาดอยู่ที่6มิลลิเมตรนะคะคูณ6มิลลิเมตรแล้วก็คูณ5เซนนะคะหรือถ้าใครลองสังเกตดูนะคะเราจะเอาตัว6มิลลิเมตรเนี่ยไปหั่นครึ่งนะคะก็จะได้เป็นครึ่งหนึ่งของจูเลียนนั่นเองนะคะก็อาจจะเริ่มสตาร์ทที่ตัวบาโตเน่ก็ได้นะคะแล้วก็ค่อยหั่นเป็นจูเลียนต่อไปนะคะตัวบรูนัวนะคะบรูนัวนี้จะเป็นลักษณะชิ้นของสี่เหลี่ยมเต๋านะคะก็คือจะมีขนาดเล็กๆถ้าพูดง่ายๆก็คือการเอาจูเลียนนะคะมาหั่นเป็นเต๋านั่นเองคำว่าเต๋าก็คือจะต้องมีความยาวของทุกด้านนะคะที่มันมีความเท่ากันนะคะดังนั้นจำง่ายๆเลยบรูนัวก็คือเอาจูเลียนมาหั่นนะคะก็คือมีขนาดอยู่ที่3มิลลิเมตรคูณ3มิลลิเมตรแล้วก็3มิลลิเมตรคือทุกด้านเนี่ยจะต้องมีความยาวที่เท่าๆกันนะคะ อันถัดมานะคะเรียกว่า small dice นะคะหรือว่าลูกเต๋าขนาดเล็กค่ะ small dice หรือว่าลูกเต๋าขนาดเล็กเนี่ยก็จะมีความกว้างนะคะอยู่ที่6มิลลิเมตรคูณ6มิลลิเมตรแล้วก็คูณ6มิลลิเมตรนะคะก็จะเป็นเต๋าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น medium dice นะคะหรือว่าลูกเต๋าขนาดกลางนะคะ ตัวนี้ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ ก็คือจะเป็น 1.2 เซนติเมตรนะคะ คูณ 1.2 เซนติเมตรแล้วก็คูณ 1.2 เซนติเมตรนะคะ คือทุกด้านจะต้องเท่ากันนั่นเอง ตัวสุดท้ายนะคะ เรียกว่าเป็นลูกเต๋าขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าเรียกว่า large dice ก็จะมีขนาดอยู่ที่2เซนติเมตรคูณ2เซนติเมตรแล้วก็2เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการหั่นแบบเป็นแท่งนะคะ แล้วก็เป็นเต๋านั่นเอง ก็คือถ้าเป็นแท่งก็คือความยาวรอบด้านหน้าตัดเนี่ยก็ต้องมีความยาวที่เท่ากันนะคะ แล้วก็ เส้นขนาดยาวเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ อยู่ที่ประมาณ5เซนติเมตรนะคะ สำหรับชื่อเรียกนะคะ เดี๋ยวจะขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จูเลียนนะคะคือหั่นเป็นเส้นนะคะ bâtonnet ก็เป็นแท่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ brunoise small dice medium dice แล้วก็ large dice ก็จะเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ที่มีขนาดแตกต่างกันออกไปนะคะ โดยที่ brunoise เนี่ยจะมีขนาด3มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ small dice เนี่ย6มิลลิเมตรนะคะ ตัว medium dice ก็อยู่ที่ 1.2มิลลิเมตรแล้วก็ตัว large dice ก็อยู่ที่2เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบการหั่น ถ้าใครได้ฝึกหั่นแบบนี้แล้วก็จะทำให้มีความชำนาญ แล้วก็สามารถหั่นพวกผักต่างๆนะคะ ให้มีขนาดที่เท่าๆกันได้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการหั่นแบบ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของการหั่นแบบชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ คือในหน้าเมื่อกี้แต่ว่าสรุปออกมาให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพประกอบนะคะ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นจูเลียนนะคะ แล้วก็จะเป็น bâtonnet นะคะ ก็จะเป็น brunoise small dice นะคะ medium dice แล้วก็ large dice นะคะ อันนี้เป็นการฝึกปฏิบัติของนักศึกษาในคลาสนะคะ ก็คือก่อนที่เขาจะเริ่มปฏิบัติงานต่างๆได้เนี่ยเขาที่ต้องเรียนรู้ในการตัดหั่นแต่งวัตถุดิบต่างๆนะคะ การตัดหั่นแต่งแบบนี้เนี่ยถ้าเรารู้หลักในการตัดหั่นแต่งแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรา สูญเสียวัตถุดิบน้อยลงนะคะ คือเราจะสามารถคำนวณได้ว่าซื้อแครอทมา1หัว เราจะสามารถหั่นเป็นอะไรได้บ้างนะคะ ไม่ใช่ตัดกึ่งกลางปั๊บแล้วก็ไม่สามารถหั่นเป็นอะไรต่อได้เลยนะคะ ก็จะทำให้ต้องสูญเสียวัตถุดิบนั้นๆออกไปนะคะ ส่วนด้านบนนะคะก็คือจะเป็นการหั่นอีกแบบหนึ่งนะคะ เรียกว่าเป็นการหั่น แบบเป็นชิ้นๆนะคะ ตัวแรกเนี่ยเราก็จะเรียกว่าตัวหั่นฝอยนะคะ หรือว่า chiffonade นะคะ ตัว chiffonade ตัวนี้ก็คือจะเป็นการหั่นฝอย จะใช้กับพวกผักหรือว่าสมุนไพรนะคะ เพื่อตกแต่งอาหารก็ได้ หรือว่าจะใช้ผักอย่างในภาพก็ได้นะคะ อย่างเช่นแครอทหรือว่าตัวฟักทองแตงกวาอะไรต่างๆนะคะ ที่ต้องการที่จะหั่นฝอยเพื่อที่จะ โรยหน้าอาหารหรือว่าใส่ลงไปต้องการเป็นเส้นเล็กๆนะคะ หรือจะใช้ในการรองก้นจานอาหารเพื่อใช้ในการเสิร์ฟตัวอาหารก็ได้นะคะ ถัดมานะคะตัวที่2เรียกว่า rondelle นะคะ rondelle ตัวนี้คือการหั่นเป็นแว่นกลมนะคะ หั่นเป็นแว่นกลมบาง ตัวนี้ก็คือจะหั่นเป็นการ ตัดตกแต่งจานนะคะ แล้วก็เป็นการทำสลัดหรือว่านำไปผัดนะคะ ในตัวอาหารเพื่อให้มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันที่มีความเท่าๆกันนะคะ ตัวถัดมานะคะตัวที่3นะคะตัวที่3ก็จะเรียกว่าตัว diagonal นะคะหรือว่าตัวหั่นแฉลบนะคะก็แตกต่างกับตัว rondel เล็กน้อยนะคะ ตัว rondel เนี่ยก็คือเราตั้งมีดตรงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัว diagonal เนี่ยเราก็จะเอียงมีดเล็กน้อยประมาณ45องศานะคะเพื่อที่จะหั่นให้มันมีความเฉียงนั่นเองค่ะ สำหรับการหั่นถัดมานะคะตัวนี้เรียกว่า oblique นะคะตัว oblique ตัวนี้เนี่ยก็คือการหั่นแบบหมุนนะคะเรียกง่ายๆก็คือการหั่นแบบหมุนนั่นเองคือวัตถุดิบจะต้องมาเป็นทรงลักษณะเป็นแท่งยาวนะคะแล้วก็ใช้มีดนะคะเฉียงลงไปแล้วก็หมุนไปรอบๆจนกระทั่งวัตถุดิบนั้นหมดชิ้นไปนะคะก็จะได้รูปทรงคล้ายๆกับในภาพนะคะคือการหั่นแบบหมุนหรือว่าเรียกว่า oblique นะคะก็คือตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการหั่นแบบ ใช้ในการประกอบจานอาหารประเภทเนื้อสัตว์หรืออาจจะเอาไปต้มให้สุกนะคะเสิร์ฟมาในจานพวกจานสเต็กก็ได้นะคะก็ ก่อนที่จะนำไปเสิร์ฟเนี่ยก็ต้องนำไปต้มให้สุกนะคะแล้วก็นำไปผัดเพื่อให้มันมีความเงาผัดกับเนยแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะแล้วก็เสิร์ฟมาในจานอาหารก็ได้นะคะ ตัวถัดมานะคะตัวนี้เรียกว่าตัว diamond นะคะหรือว่าการหั่นแบบข้าวหลามตัดนะคะหรือว่าเรียกว่า lozenge ก็ได้ก็ใช้ใส่ในจานสลัดก็ได้หรือว่าโรยพวกกลุ่มของอาหารประเภทอาหารเช้าก็ได้นะคะอย่างเช่นออมเล็ต scrambled egg ต่างๆก็สามารถหั่นแครอทหรือว่าผักชนิดต่างๆเนี้ยเป็นรูปทรง diamond หรือว่า lozenge ก็ได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบการหั่นอีกแบบหนึ่งนะคะทวนตั้งแต่อันแรกนะคะก็คือตัว chiffonade นะคะการหั่นฝอยตัวที่2นะคะตัว rondel นะคะก็คือการหั่นเป็นแว่นกลม diagonal นะคะหั่นแบบเฉียงแล้วก็ oblique นะคะการหั่นแบบหมุนแล้วก็ diamond หรือว่า lozenge นะคะคือการหั่นแบบข้าวหลามตัดนะคะเป็นแผ่นแบบข้าวหลามตัดนั่นเองส่วนการใช้งานนะคะก็แล้วแต่ว่าเราต้องการที่นำไปใส่อาหารประเภทไหนชิ้นที่จะหั่นมีความเล็กหรือว่าใหญ่ก็แตกต่างกันไปตามแต่วัตถุดิบที่จะใช้นะคะ การหั่นแบบรูปแบบอื่นๆนะคะที่ยัง มีแล้วก็เป็นคำศัพท์เทคนิคนะคะตัวนี้อ่านว่า parisienne นะคะ parisienne ก็คือการตักผักนะคะผลไม้เป็นรูปทรงกลมนั่นเองนะคะก็คือการที่เรานำตัวที่ตักผลไม้นะคะที่จะมี2ด้ามนะคะเป็นเล็กข้างนึงใหญ่ข้างนึงแล้วก็ตักลงไปในชิ้นเนื้อผลไม้นะคะอย่างเช่นตักแตงโมตักแคนตาลูปนะคะหรือเป็นผักที่มีเนื้อแข็งนะคะอย่างเช่นพวกกลุ่มของซุกินี่แตงกวาต่างๆนะคะก็ตักให้เป็นลูกกลมๆนะคะแล้วก็สามารถนำไปแต่งได้ทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานนะคะอย่างเช่นในอาหารหวานเนี่ยก็เราจะอาจจะเห็นกันในเรื่องของการจัดตกแต่งทาร์ตผลไม้นะคะก็คือเขาจะเอาตัวที่ตักหรือเรียกว่า baller นะคะ ตักลงไปในแคนตาลูปตักลงไปใน แตงโมอะไรต่างๆนะคะแอปเปิลแล้วก็นำมาจัดเรียงนะคะบนทาร์ตผลไม้แล้วก็เล่นสีสันนะคะให้มีทั้งสีเขียวสีส้มสีแดงต่างๆก็จะมีความสวยงามนะคะมีรูปทรงที่ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะคะ ถัดไปนะคะเรียกว่าการ turn นะคะ การ turn คือการเกลาผักเป็นรูปรักบี้นะคะ ก็คือการเกลาของตะวันตกเนี่ยเขาจะเกลาเข้าหาตัวนะคะ คือเขาจะจับมีดแล้วก็หมุนเข้าหาตัว จะไม่ได้จับมีดแล้วก็ ผลักออกไปนอกตัวนะคะ ดังนั้นการ turn ตัวนี้เนี่ยต้องเป็นการฝึกหัดนะคะ ฝึกให้คล่องนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตัววัดเทคนิคแล้วก็ทักษะหนึ่งในการประกอบอาหารตะวันตกนะคะ ว่าคุณสามารถ turn ผักได้ไหม ตัวนี้ก็จะเป็นการทดสอบชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งการเกลาผักให้เป็นรูปรักบี้เนี่ยเขาก็นิยมใช้กับพวกผักที่มี เนื้อแข็งนิดนึงนะคะ แล้วก็มีสามารถทานเนื้อได้คือไม่มีไส้นะคะ ก็คือเช่นแครอท turnip นะคะ มันฝรั่งนะคะ ไปจนถึงผักที่มีผลไม้ที่เนื้อค่อนข้างแข็งนะคะ อย่างเช่นซุกินี่นะคะ แล้วก็เมื่อเรา turn เสร็จแล้วเนี่ยนำไปต้มให้สุกนะคะ แล้วก็ยังคงสีสันที่สดอยู่นะคะ คือเอาไปขึ้นไปช็อกในน้ำเย็น แล้วก็ก่อนที่จะเสิร์ฟก็จะนำไปผัดกับเนยนะคะ เพื่อเพิ่มความเงาแล้วก็เพิ่มตัวรสชาตินะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าใครยังอยู่ในขั้นของการฝึกหัดเนี่ยขอแนะนำว่าให้ลองใช้หัวไชเท้านะคะ ในการที่จะฝึก turn ก่อน เพราะว่าหัวไชเท้าเนี่ยหนึ่งราคาไม่สูงมาก แล้วก็ เนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อน แล้วก็ใช้มีดในการเกลาเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนมีดที่ใช้ในการ turn ก็ควรเป็นมีดปอกนะคะ หรือมีดอันเล็กนะคะ ไม่ควรจะเป็นมีดครัวหรือว่ามีดใหญ่นะคะ ในการ turn เพราะจะทำให้เราสามารถที่จะจับมีดเนี่ยได้ยากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการ turn นะคะ ถัดมานะคะการหั่นอีกแบบหนึ่งนะคะ เราเรียกว่าการสับนะคะ ซึ่งเราจะพบเห็นบ่อย ไม่ว่าการสับสมุนไพรนะคะ หรือว่าการสับหอมสับกระเทียมต่างๆนะคะ การสับเนี่ยรวมไปถึงการสับให้เป็นชิ้นหยาบนะคะ อย่างเช่นพวกกลุ่มของมีพัว มีพัวก็คือผักรวมนะคะ ผักรวมที่ประกอบไปด้วยหอมใหญ่แครอทแล้วก็ celery นะคะ ตัวนี้เนี่ยการสับตัวมีพัว ถ้าเราสับใส่ในซอส เราก็ต้องสับให้ละเอียดนะคะ เพื่อที่จะเป็นการดึงรสชาตินั้นออกมา ส่วนถ้าเราจะสับใส่ในสตูนะคะ ที่เป็นหม้อใหญ่ๆนิดนึงเนี้ยเราก็จะหั่นสับให้เป็นแบบสับหยาบนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะตุ๋นค่อนข้างที่จะนานนะคะ แล้วก็การบดละเอียดนะคะ อย่างเช่นการ สับหมูนะคะ หรือว่าการสับกระเทียมนะคะ ก็จะเรียกว่า mincing นะคะ ส่วนการหั่นเป็นชิ้นหยาบๆเนี่ยก็จะเรียกว่า close chopping นะคะ ก็คือหั่นแบบหยาบๆ แล้วก็หั่นแบบละเอียดนะคะ ก็จะมี 2 แบบ แล้วแต่ที่เราจะเลือกใช้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของรูปแบบการตัดหั่นแต่งนะคะ ที่เราควรจะต้องมีความรู้นะคะ แล้วก็ต้องกลับไปทบทวนว่าการตัดหั่นแต่งแต่ละแบบแต่ละประเภทเนี่ยเขามีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะ ลองยกตัวอย่างจากสัปดาห์ที่แล้วก็ได้นะคะ ที่มีการนำตำรับอาหารมาฝากกันนะคะ ในตำรับอาหารนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการเขียนว่า หั่นแอปเปิลเป็นจูเลียนนะคะหรือกระทั่งหั่นกะหล่ำปลีเป็น chiffonade อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะเวลาเราเอาคำศัพท์พวกนี้ค่ะไป search ในดิกชันนารีทั่วไปเนี่ยเราก็จะไม่พบเห็นนะคะดังนั้นเราก็จะไม่รู้ว่า chiffonade แปลว่าอะไรจูเลียนแปลว่าอะไรนะคะก็จะเป็นคำศัพท์ที่เขาจะอยู่ในตำราที่เรานำมาฝากกันนะคะอันนี้ก็ต้องกลับไปทำความเข้าใจว่าแต่ละแบบมีชื่อเรียกอะไรแล้วก็ลักษณะของมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะเป็นเรื่องของการตัดหั่นแต่งผักค่ะ